จากพยอง แล้วพี่จะนอน
นี่สี่ห้าห้าหก
ที่สาม
ที่สามที่สามครับที่สาม
ว่าแม่งนี่ไปนี่ไหม
ที่สามที่สี่โอ้นี่ห้าหกห้าหกอันนี้ที่ห้าอันนี้ที่หก ผู้สาวที่หก
เขียนได้ไปยังเอ้ย
อันบักแท้ดิ
เขียนเขียน ว่าหันเหี้ยไผนี่ ที่หาที่องมันไผเขียน
ที่สามตัดตัดไม่ยังไม่ถึงกับที่มันต้องยอมขวามาแล้วคนนี้ตัดสินใจกันได้หรือเปล่าตัดสินกันมาได้ทางการศึกษาไขของ
เน่งไม่ยอม
ไฟฟ้าไฟฟ้า
เน่งไม่ยอมมัน ไฟฟ้า
ผู้ที่สูสี
ไฟฟ้าไม่ยอมเลย
ไม่ยอมเลย
ว่าหมูหมูเหี้ยตันมันลาย
ผู้ผู้ซอย
ครับสูสีนะครับนั่ง
ผู้ผู้ซอย
ใส่กันมาแบบเราเดินขวัญกันจะไม่ต้องไม่ทำไมสาวต้องขยับตีสาวต้องขยับตีเอาไฟฟ้าเริ่มตี
อันนี้สามสี่มั้ย
ตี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 ใส่มือตีมือตีมือตีมือเยอะ
โบสันน้ำเลย
ตี
แดง
แดง
ไม่ทำไมไฟฟ้าตีไฟฟ้าตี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 
โอ้สูบเขาไม่ได้หรอกสูบตันไม่ได้สูบตันไม่ได้ฟิวหลายแล้ว ฟิวหลายคนนึงเว้ย ขาดกันคนนึงเนี่ยนะ
แพ้แล้วโอเค
เอาหัวทำไว้
แดงเลยทีแดงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเนี่ยก็ขอบคุณ จันทุนความยัง
โอเคแดงเลย
เชื่อแล้วแดง
รอบชิงอันดับที่สามระหว่าง นอสอไฟฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงินจะพบกับสาวสูงเมืองฟ้า
แข่งเดียว
ร่องน้ำสีแดง